ให้น้องแมวกินนมวัวคุณกำลังทำร้ายเขาอยู่หรือเปล่า มีใครเคยคิดว่าแมวต้องกินนมบ้างครับ โดยเฉพาะนมวัวที่เรากินกันนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาไขความจริง เรื่องนมที่ทาสแมวทุกคนต้องรู้ว่าน้องแมวกินนมอะไรได้บ้าง ถ้าคุณไม่อยากเผลอทำร้ายน้องแมวโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ คลิปนี้คำตอบครับ เริ่มจากคำถามยอดฮิตกันเลยครับ นั่นก็คือน้องแมวกินนมวัวได้ไหมคำตอบก็คือไม่ควรให้น้องทานครับ เพราะว่าแมวส่วนใหญ่มีปัญหาภาวะขาดเอนไซม์แลคเตสหรือพูดง่ายๆก็คือย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมวัวไม่ได้นั่นเองครับ การที่น้องแมวกินนมวัวเข้าไป แล้วก็ไม่สามารถย่อยได้นั้นทำให้เกิดอาการท้องเสียปวดท้องอาเจียน หรือไม่สบายตัวได้ครับ แม้ว่าบางตัวอาจจะไม่แสดงอาการชัดเจน แต่ก็อาจส่งผลเสียต่อระบบย่อยอาหารในระยะยาวได้ครับแต่แล้วน้องแมวกินนมอะไรได้บ้างล่ะครับ อย่างแรกเลยก็คือนมแม่แมวครับ ซึ่งดีที่สุดเลยสำหรับลูกแมว อย่างที่สองนมแพะ ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีกว่านมวัวเหมาะสำหรับลูกแมวที่กำพร้า แล้วก็แม่แมวที่มีน้ำนมไม่พอ เพราะว่านมแพะมีน้ำตาลแลคโตสน้อยกว่านมวัว และก็ย่อยง่ายมากกว่าครับ แล้วก็อย่างที่สามนมผงสำหรับลูกแมวโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นนมที่ผลิตมาเพื่อลูกแมวโดยตรง มีสารอาหารครบถ้วน และก็ย่อยง่ายครับ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้าน pet shop ทั่วไปในท้องตลาดได้เลยครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับแมวโต นมไม่ใช่สิ่งจำเป็นครับ แต่น้ำเปล่าสะอาดธรรมดานี่แหละครับ คือเครื่องดื่มที่ดีที่สุด และสำหรับน้องแมวทุกช่วงวัย น้องไม่จำเป็นต้องดื่มนมครับโดยสรุปแล้วนมวัวไม่ควรให้น้องแมวกินครับ ซึ่งจะทำให้น้องแมวเสี่ยงท้องเสียด้วยครับ และก็ต่อมานมแพะหรือว่านมผงสำหรับลูกแมวซึ่งก็เป็นทางเลือกที่ดีโดยเฉพาะลูกแมวกำพร้า และก็แม่แมวที่มีน้ำนมไม่เพียงพอครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายน้ำเปล่าคือเครื่องดื่มที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแมวทุกวัยครับ ดังนั้นการให้นมผิดชนิดอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของน้องแมวได้ครับ แล้วที่บ้านของเราสิล่ะครับเคยให้นมอะไรกับน้องเหมียวบ้างคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ